นซื้อหวยนะคะ <laughs> เอาอย่างนั้นนะ
ไลฟ์ไม่ได้อาจารย์ เพราะว่าหา80ไม่ได้
หา80 บาทไม่ได้อุ้ย
ไลฟ์ไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้
หนูไม่อาจารย์หนูไม่แคร์หนู
ไม่ใช่
ก็ซิบแม่ค้าว่าเท่าไหร่นะคะ กลัวแม่ค้าจะเสียหายใช่ไหมอาจารย์
เดี๋ยวเสียหายเดี๋ยวเสียหาย
โอ๊ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วมาแล้วมาแล้วพี่จ๋า เลขอย่างเนาะเลขอย่างเนาะ งวดนี้รวยจ้า นะคะอย่าลืมเอวลั่นไปตลาดกันพรุ่งนี้นะคะตลาดก็ได้ปั๊มน้ำมันก็ได้นะคะหรือเจอจักรยานกุ๋งกลิ่งนะคะที่พกแผงนะที่พกแผงหวยมาหรือมอเตอร์ไซค์อะฮะจักรยานก็กุ๋งกลิ่งนะคะ มอเตอร์ไซค์ก็ ปีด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 อย่างนี้นะคะ โบกซื้อได้เลยนะคะโบกซื้อได้เลยนะคะประชาสัมพันธ์อีกทีค่ะเราสองคนจะไปทำพิธี บวงสรวงที่คำชะโนดวันที่4 กุมภาพันธ์นะคะ2565 ช่วงบ่ายใครอยากเจอพวกเราสองคนนะไปเจอกันได้ที่คำชะโนดค่ะนะคะนะนี้ประชาสัมพันธ์เราไม่ได้จัดพิธีอะไรมากมายนะที่รักนะคะก็เป็นพิธีบวงสรวงจองโต๊ะบวงสรวงธรรมดาค่ะนะ6มาแน่นะคะ <laughs> แม่แล้ว6สิมาบอคุณพ่อคุณแม่นะคะ28สุดปังพี่ๆพิมพ์ให้หน่อยจ้ะที่รัก28สุดปังค่ะ สวัสดีที่รักนะ หวยมาแล้ว28มาแล้วจ้า พี่ๆพิมพ์ให้หน่อยได้ไหมจ๊ะ28สุดปัง28สุดปังไปเจอ28หรือเจอ82ที่ท้ายลอตเตอรี่ซื้อได้ไหมซื้อได้เลยนะคะพี่จ๋านะไม่ว่าจะเป็น28หรือ82นะคะเลขสวยสวยสวยค่ะพี่จ๋านะคะระหว่างนี้เดี๋ยวอาจารย์เข้ขออนุญาตพูดขั้นเพื่ออาจารย์เข้เคยไลฟ์เลขธูปทีเดียวอ่ะยาวเลย แล้วก็คลิปก็ปิวเลยนะคะนะณขณะไลฟ์สดเขาเรียกปิวกลางอากาศเนาะเดี๋ยวขออนุญาตพักแป๊บนึงพูดเรื่องอย่างอื่นด้วยนะคะเด่นคือ3กับ4นะพี่ๆคนไหนที่เพิ่งมานะคะ เด่นของสูตรอาจารย์เข้คือ3กับ4ค่ะนะ8ถือว่าเป็นตัวหนึ่งใน เลข3นะคะเด่นคือ3กับ4ค่ะนะคะพี่ๆท่านไหนที่เพิ่งมานะเด่นคือ3กับ4นะที่รักนะคะทันไหมพี่ๆทันไหมจ๊ะ เด่นนะคะคือ3กับ4นะ ตามสูตรนะคะตาม งวดนี้รวยจะงวดนี้รวยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ชัชจะพาสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิหลังจากอาจารย์เข้ค่ะที่รักขานะคะวันนี้กราบขออภัยในความล่าช้าด้วยนะที่รักนะคะ นะจ๊ะพอดีว่าคนสวยกับคนหล่ออยู่กัน2คนค่ะนะจ๊ะ28ไปแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นเลขที่3กันนะที่รักนะคะ28ไปแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นเลขที่3กันจ้ะที่รักขานะเรามาลุ้นเลขที่3กันนะคะเรามาลุ้นเลขที่3กันจ้ะนะคะ
และเดี๋ยวจะเป็นสูตร2ตัวด้วยนะคะเดี๋ยว
สูตร2ตัวอาจารย์ชัดจะแถมให้เนาะ
ที่ตัดไว้ให้แล้ว
ที่ตัดไว้แล้วนะคะเดี๋ยวจะขึ้นพร้อมกับเลขธูปที่เฉลยให้เลยนะคะนะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะที่รักนะ นะคะตอนนี้เลขธูปของเรากำลังคุกรุ่น นะคะนะ เหมือนอารมณ์อาจารย์เข้เลยก็กำลังคุกรุ่นนะคะเพราะว่าช่วงนี้นะคะแบบว่าไฟแรงมากนะคะไม่หลับไม่นอนค่ะที่รักค่ะ สบู่10ก้อนพี่จ๋าพิมพ์ผิดค่ะ พี่นริชาพิมพ์ชอช้างไอ้สอเสือบอใบไม้20เท่ากับ10ค่ะนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะแก้ให้ครับ
เดี๋ยวระบบไม่ดูดจ้ะที่รักขา นะ พี่จ๋าอย่าพิมพ์ว่ารหัสสอเสือบอใบไม้10ก้อน อย่างนี้ไม่ได้จ้ะที่รักขาสอเสือบอใบไม้20เท่ากับ10นะคะก็จะเป็นดูดไป10ก้อนค่ะที่รักนะจ๊ะนะลองดูลองดูลองดูนะคะ นะคะแต่ว่าอันนี้จะเป็นกลิ่นอ่อนๆแต่ว่าที่อาจารย์เข้จะผลิตจะเป็นกลิ่นของ กลิ่นสะอาดจะแรงกว่านี้อีกนิดนึงนะ <laughs> นะ
คล้ายๆ
งวดนี้รวยจะงวดนี้รวย คนดู 3,000 กว่าท่านค่ะพี่จ๋าคุณนิ่มคนดู 3,000 กว่าท่านจ้ะคุณนิ่มอยู่ถูกเพจแล้วจ้ะที่รักนะคะ เดี๋ยวแฟนเพจบอกอุ้ยตายแล้วสบู่เหลือก้อนละ20 บาทใช่เพจจริงหรือเปล่า <laughs> ใช่เพจจริงนะที่รักนะ เอาละสูตร2ตัวก็ขึ้นให้พร้อมเลยพี่ๆจะได้แคปไปทีเดียวเลยนะคะพี่จ๋านะคะ นะพี่ๆจะได้แคปไปทีเดียวเลยจ้ะ นะคะ28อุ้ยอาจารย์ ข้างบน2กับ8เนี่ยเข้ามาดูเหมือนว่าเลขอยู่ข้างบนนะคะอีกตัวทำไมเหมือนอยู่ข้างล่างเลยอาจารย์ทำไม นานจังกว่าจะถึงนะคะ <laughs> นะทันไหมทันไหมนะคะ ทันไหมจ๊ะ
สองตัวลอยสองตัวลอยยัง
<laughs>
28สองตัวลอยสองตัวลอย
สองตัวรอยคืออะไรอาจารย์นะเราเป็นคนของประชาชนนะ
ลอยบน ลอยบนลอยบน
<laughs> อาจารย์
ลอยบน
เราพูดอย่างนั้นไม่ได้นะ
ลอยบนลอยบน
<laughs> นะคะเราพูดจังสั้นปะได้นะคะ <laughs> ส นับสนุนการซื้อลอตเตอรี่นะคะพี่จ๋านะคะ28เป็นอะไรได้เนาะเป็นอะไรได้เนาะพี่จ๋านะคะส่วนที่พี่ๆเห็น13 35 93 46นะคะแล้วก็03เป็นเลขนะคะเป็นเลขในสูตร2ตัวที่ตัดให้เหลือ5หางค่ะนะคะพี่จ๋านะคะเผื่อใครชอบเลขสูตรนะคะเผื่อใครชอบเลขสูตรเมื่องวดที่แล้วเลขสูตรก็เข้าทั้งชั้นบนชั้นล่างนะพี่จ๋านะคะสวัสดีพี่สิริพรจ้าสวัสดีคุณแม่ป๊อกจ้าแม่จ๋าสวัสดีคุณ เพิ่มพรจ้าสวัสดีคุณ พัชยาค่ะสวัสดีคุณน้ำฝนจ้านะคะสวัสดีคุณ อมรินีค่ะนะคะสวัสดีคุณสมฤดีจ้ะพี่จ๋านะคะสวัสดีคุณจ่อมจ้า2บางคนก็บอก283บางคนก็บอก287ด้วยค่ะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะคะพี่จ๋านะคะเดี๋ยวจะขึ้นมานะคะพี่นิตยากรบอกว่า287ชัวร์นะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะพี่จ๋านะคะแล้วก็จะเปิดโอกาสให้พี่ๆแคปนะตอนปัดหน้ากล้องนะในเรื่องของตัวหนังสือออกนะคะพี่จ๋านะคะ ทันไหมทันไหม นะคะ ทันไหมจ๊ะเห็นไหมเอ่ย เห็นไหมมาแล้วจ้า287สุดปังกราบขอบพระคุณแฟนเพจที่พิมพ์ให้นะคะ287สุดปังพี่ๆ capture ได้เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวนะคะพรุ่งนี้เราจะเฉลยนะคะไขว้เลขให้ทั้ง2ตัวเลยพรุ่งนี้เหลือเลขธูปแท่งที่2นะคะพรุ่งนี้เหลือเลขธูปแท่งที่2ค่ะนะคะเราจะได้มีโอกาสนะคะไขว้เลขธูปให้พี่ๆด้วยนะจ๊ะที่รักนะคะวันนี้นะคะหลายคนหลายท่านก็บอกโอ้โหอาจารย์มันเป็นเลขที่สวยมากใช่ค่ะที่รักมันเป็นเลขที่สวยมากนะคะมันเป็นเลขที่สวยมากๆจริงๆนะคะแฟนเพจท่านไหนที่ได้ไปแล้วอย่าลืมนะจ๊ะอย่าลืมเอวลั่นไปตลาดกันด้วยค่ะนะคะไปหาซื้อลอตเตอรี่นะคะใกล้บ้านคุณสนับสนุนการซื้อลอตเตอรี่ค่ะนะแผงที่ปั๊มน้ำมันก็ได้นะคะแผงที่ตลาดใกล้บ้านคุณก็ได้เอวลั่นไปเลยนะที่รักนะคะแล้วก็บางคนบอกอาจารย์หนูไม่ได้ไปเจอมอเตอร์ไซค์กับจักรยานกลุ่มกลิ่งมาหน้าบ้านได้ไหมได้ทั้งนั้นนะคะนะได้ทั้งนั้นเลยนะคะส่วนใครจะไปเที่ยวภาคเหนือภาคใต้หรือจะไปไหนกันอีสานนะคะตอนล่างตอนบนอะไรก็เชิญตามสะดวกสบายได้ค่ะพี่จ๋า <laughs> ฉันแค่เป็นคนของประชาชนสนับสนุนการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะวันนี้นะคะให้พี่ๆทุกคนนะคะ ใครที่รออาจารย์ชัดสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธินะคะใครที่ทำอะไรแล้วชีวิตไม่ค่อยดีขึ้นหรือใครที่เป็นคนที่แบบค่อนข้างหงุดหงิดง่ายกับการใช้ชีวิตอะไรแบบนี้ค่ะบางคนเนาะสภาวะกดดันความเครียดแล้วเราสลัดความเครียดจากงานเนี่ย